วันนี้แวะมาที่มูลนิธิลูกพระดาบสสมุทรปราการนะคะ มาดูโครงการไผ่ที่เราช่วยสนับสนุนเข้าไป อันนี้จะเป็นต้นของอดีตนายกนะคะ เดี๋ยวดูนิดนึง ดิฉันจำได้ อ๋อมีหน่อขึ้นค่ะ คุณขายาวประมาณหนึ่งฟุตนะคะ ร่องพวกนี้ เอ่อ ต้นไผ่พวกนี้เนี่ยสนับสนุนโดย สทวท กรุงเทพและสมุทรปราการนะคะ หน้าฝนหญ้าจะรกนิดนึง แต่ว่าทุกต้นก็สมบูรณ์ดีทุกประการเลยค่ะ น่าดีใจนะคะ อ๋อ สูงใหญ่มาก หนึ่งปีพอดีค่ะ ครบรอบหนึ่งปีเราเลยมาดูว่าความคืบหน้าเป็นอย่างไร แล้วเดี๋ยวเราจะต้องถาม ทางเจ้าหน้าที่ดูนะคะว่า เขามีความเห็นว่าอย่างไรบ้าง อายุหนึ่งขวบปี อันนี้ต้นนี้ก็สมบูรณ์มากเลย ถ้าจำไม่ผิดอันนี้จะเป็นของพี่เดือน หรือดอกเตอร์นกไม่ทราบนะคะ มันยาวไปถึงฝั่งข้างในนู่นเลยค่ะ แต่มันต้นมันเล็ก นะคะ มีต้นนี้ก็มีหน่อ แต่ว่า ยังเป็นเล็กๆอยู่เห็นลายๆนะคะ อันนี้ของสธวท และของเราก็ปลูกทั้งหมดนี่นะคะ ที่รวบรวมได้นี่ปลูกรอบรั้วของมูลนิธิพระดาบสโดยทั้งหมดนะคะ มีหลายท่านนะคะ ทั้งหมดเนี่ยเป็นของสธวทตรงฝั่งนี้นะคะ โอ้ น่าดีใจนะคะ ไผ่ที่ลงมาปลูกล็อตแรกที่ดิฉัน เอ่อ เออ ล็อกตรงนี้นะคะ ก็คือไผ่ตงลืมแล้งค่ะ เป็นการร่วม เขาเรียกว่าร่วมเชิง วิจัยนิดหน่อย เพราะว่าบริเวณพื้นที่ของสมุทรปราการเนี่ยจะเป็นพื้นที่ดินเค็ม และ เป็น เราทดลองดูว่าไผ่ชนิดไหนนะคะ ที่สามารถ ทนต่อความเค็ม แล้วก็ให้ผลผลิตดีเหมือนเดิมนะคะ